ชื่อเรื่อง แสงดาวในคืนหนาว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงชันมีหญิงสาวชื่อมินตราเธอเป็นนักดาราศาสตร์ผู้หลงใหลในดวงดาวมินตราทำงานในหอดูดาวท้องถิ่นที่สามารถเห็นนดวงดาวอย่างชัดเจนในคืนที่ฟ้าเปิดเธอใช้ชีวิตอย่างเงียบสงบแต่ลึกๆในใจเธอกลับรู้สึกเหงาเพราะยังไม่พบคนที่เข้าใจและแบ่งปันความฝันกับเธอ วันหนึ่งหิมะตกหนักทำให้มินตราต้องขับรถไปช่วยเหลือคนแปลกหน้าที่รถเสียอยู่ริมทางเธอได้พบกับแทนไทยชายหนุ่มนักเขียนที่เดินทางมาเพื่อหาแรงบันดาลใจใหม่ในการเขียนนิยายแทนไทยเป็นคนที่มีเสน่ห์และอบอุ่นมินตราตัดสินใจพาเขาไปพักที่บ้านของเธอจนกว่าหิมะจะหยุดตกในคืนแรกที่แทนไทยพักอยู่ที่บ้านของมินตราทั้งสองได้พูดคุยกันเกี่ยวกับความฝันและความหลงใหลของพวกเขาแทนไทยเล่าให้มินตราฟังถึงการเดินทางและประสบการณ์ที่เขาได้รับในขณะที่มินตราได้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับดวงดาวและความมหัศจรรย์ของจักรวาล ความสัมพันธ์ของพวกเขาเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วทั้งคู่เริ่มต้นทำกิจกรรมร่วมกันเช่นการสังเกตดวงดาวในคืนที่ฟ้าเปิดการเดินเล่นในป่าหิมะและการแลกเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับนิยายและดวงดาวมินตรารู้สึกว่าเธอได้พบกับคนที่เข้าใจและแบ่งปันความฝันกับเธออย่างแท้จริง เมื่อเวลาผ่านไปแทนไทยต้องกลับไปยังเมืองเพื่อทำงานต่อแต่เขาสัญญาว่าจะกลับมาหามินตราอีกครั้งและเชิญเธอให้มาเยี่ยมชมเมืองของเขามินตราตัดสินใจที่จะไปตามคำเชิญของแทนไทยเพื่อค้นหาประสบการณ์ใหม่ๆและเพื่อสานต่อความรักที่พวกเขามีให้กัน เมื่อมินตราเดินทางไปยังเมืองของแทนไทยเธอได้พบกับความหลงใหลใหม่ในการเขียนและการสร้างสรรค์ผลงานทั้งสองร่วมมือกันสร้างสรรค์นิยายที่สะท้อนถึงความรักและความฝันที่พวกเขามีให้กันและกันในที่สุดแสงดาวในคืนหนาวก็สามารถเติมเต็มความอบอุ่นและความสุขให้กับชีวิตของทั้งสองคน